แหมมีที่นวดให้ด้วยเป็นไงฮะสุดยอดจริงๆ
นี่ครับพบกับตอนสุดท้ายครับมาเที่ยวฟาร์มวัวในยุโรปก่อนกลับบ้านนะครับฟาร์มวัวเป็นฟาร์มวัวโคนมนะฮะ
เอานมไปทำพวกนมสดพวกเนยพวกชีสอะ เนี่ย วัว ขนาดนี้ฮะวัวเซลฟี่ให้ด้วย เนี่ยวัวเซลฟี่อะ ฟาร์มนี้มีทั้งหมดสองร้อยสี่สิบตัวที่เอ้ยสองร้อยสามสิบแบบที่สามารถอ่าให้ นมได้ แล้วก็มีเขามีอีก อ่า ร้อยยี่สิบตัวที่ยังเป็นเด็กอยู่ อันนี้จะเป็น นี่ส่วนผสมที่มีใส่ มีหญ้ามี แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก ส่วนผสมของมาจากข้าวโพดนะฮะเขาจะสับให้ละเอียด เนี่ยเม็ดข้าวโพดเนี่ย เช่นเนี่ยอันนี้เม็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพดนี่จะให้พลังงานกับ วัวนะฮะที่ฝรั่งบอก แล้วก็ถ้าเป็น หญ้าก็จะให้เป็นพวกโปรตีนครับให้สารอาหารอย่างเต็มที่เวลาเขาปลูกพวก หญ้าหรือพวกเอ่อ พวกข้าวโพดเนี้ยเขาจะให้สารอาหารให้เต็มที่เพื่อจะใช้ได้ทั้งต้นและเขาเอามาสับแล้วก็มาผสมให้ละเอียดแบบนี้ฮะเพื่อที่ให้วัวได้กินได้สารอาหารอย่างเต็มที่ฮะ เนี่ย
นี่ครับเครื่องผสมอาหารที่ฝรั่งเรียกว่าอ่ามิกเซอร์นะครับนี่ครับที่เอาหญ้ากับข้าวโพดมาใส่ปนกันในนี้ครับ วัวสองร้อยก็ตัวใช้เยอะไม่เยอะยังไงฟางมาดูกันครับนี่ครับเยอะขนาดนี้แล้วฟางครับ วันหนึ่งนี่เตรียมประมาณแบบสิบสามตันนะที่ผมถามฮะ นี่ครับนี่มีฟางเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาวด้วยครับนี่ครับเยอะไหมครับ เตรียมไว้สำหรับวัวโดยเฉพาะเลยครับ
นวดครับนวด massage ครับ นวดนวด แหม เมื่อยฮะแหมมีที่นวดให้ด้วยเป็นไงฮะสุดยอดจริงๆนี่นวดหลังฮะนวดหลัง น่าจะสบายแล้วนะเริ่มไปแล้วนะ น่าจะฟินมากดูเลย มีนวดด้วย แน่นอนจริงๆอ้าว ไม่มีอะไรกิน อยากเข้ากล้องนะดูเลย
นี่ครับปิดฉากคลิปตอนสุดท้ายกับฟาร์มวัวที่ยุโรปวัวโคนมนะฮะ เดี๋ยวผมกลับไปรีวิวรถแทรคเตอร์ที่บริษัทช.ด่านช้างนวกิจจำกัดอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรีประเทศไทยไม่ใช่ยุโรปแล้วนะครับแล้วก็เราจัดมาด้วยครับ New Holland ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ที่ผมรีวิวในยุโรปครับ หรือตอนที่ เจ็ด หรือ EP เจ็ด นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชมก็สามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ มาถึงไทยเมื่อไหร่ เดี๋ยวช.ด่านช้างรีวิวให้อีกทีนะครับ กับ New Holland ที เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ครับ